ผมพี่น้องสรุปผลงานย่ำซ้อครับผมนี่ให้พันวัดไปยามมาผู้เดียวครับผม เสียกับบ้านนุ่งสีไทยคลิปก็บ่ได้ครับผมเอา นี่ครับก็พอได้นะมื้อนี้ ทั้งเบิดก็จะได้ จัก30-40ตัวอยู่เนาะ นี่ครับพันแปงจัดมาให้ พันแปงมาไปน้ำเทตัวใหญ่เพิ่นว่า <laughs> มันขึ้นในตัวน้อยอ่ะ
เพิ่นไปลอยเอาไว้
กับตัวงามอยู่ครับผมนี่ เอานี่ครับผมผลงานเช้านี้นะครับเด้อ คลิปนี้ครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม หนามมันหลายครับผมปลาไหลก็บ่ค่อยมานปานใดนะครับเนาะจัดไปครับพี่น้อง
โอ้ก็ถือว่าคักอยู่ดอก
สิได้เฮ็ดติบัดนี้สิได้เฮ็ดติบัดนี้ เอาครับผม
สิได้เฮ็ดนั่นแหละ
เจอกัน มื้อแลงครับผมพี่น้อง
เอาเด้อใส่กระมังเอาเด้อ
ตลอด